สวัสดีครับทุกคน ทุกคนรู้จักซิทคอมกันไหมครับผมซิทคอมนะครับ หรือว่า situation comedy มันคือ the type of สื่ออันหนึ่งครับนั่นก็คือการตลกแบบสถานการณ์นะครับผม situation คือสถานการณ์นะครับ ส่วน comedy คือพวกตลกเนี่ยครับ แนวตลกตลกแว่นแบบนึงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นในสื่อประเภทนี้นั่นก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยแบบแบบ
ฮะ
คือคือคุณจะไม่แนะนำตัวไม่บอกแบบชื่อเสียงเรื่องนามมาก่อนเลยเหรอเพื่อน
ไม่เราก็จั่วคลิปด้วยเนื้อหาไปเลยไง ถ้าคนดูชอบเขาก็กด follow เอง
อ่าอินดี้อีกแล้วอินดี้อีกแล้วงี้งี้ช่องจะโตไหมฮะ
เอาเอาเอาแล้วคุณคุณยุ่งอะไรอ่ะ คุณยุ่งอะไรอ่ะฮึ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วทำทรงเถียงกันคนดูเขารู้เหรอว่าเราพากอยู่คนเดียว
เอาจะเฉลยทำไมเราโอ้ เคเค I'm give up I'm give up Damn สวัสดีครับทุกคน ผม KhunHet ครับผม K H U N H E T นะครับผม ภาษาคาราโอเกะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมมหาลัยครับผมผมก็เลยโปรเจกต์เล็กๆว่าจะทำ channel ครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบซิทคอมฝรั่งอยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ในช่องนี้ก็ต้องเกี่ยวกับแนวๆนี้ครับ หรือว่าจะเพิ่มเติมต่อไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จากนั้นนี้ก็เป็นคลิปทดลองนะครับผมว่าขอบคุณนะครับที่รับชมกันมา เป็นคลิป demo ครับ demo ขอบคุณครับ